ทนายครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามความคิดเห็นของทนายก่อนหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยศาลท่านพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวคุณพิ้งกี้นะครับแน่นอนว่าเราไม่ก้าวล่วงอำนาจของศาลนะครับแต่ในฐานะที่ทนายเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือเหยื่อในคดีนี้มาตั้งแต่ต้นมองรูปการคดีนี้อย่างไรว่าทำไมศาลถึงให้ปล่อยตัวคุณพิ้งกี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยยื่นประกันมาตั้งหลายรอบก็ไม่ได้ปล่อย
เมื่อสักครู่เนี่ยที่มีการอ้างถึงกรณีที่ ดี เอส ไอ ทำงานล่าช้าจากการตรวจสอบข้อมูลทางการเงินธุรกรรมของธนาคารโดยอ้างว่ามันช้าเพราะว่ามันติดกฎหมาย พี ดี พี เอ
พี ดี พี เอ ครับ
ผมอยากจะบอกว่าคุณไปเปิดอ่านดูนิยาม พี ดี พี เอ สิมันห้ามไม่ให้ใช้บังคับกับกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบนั่นแปลว่าแบงก์อ้าง
ใช่
พี ดี พี เอ ไม่ได้ผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมแบงก์อยู่ๆแบงก์มาอ้างเรื่องนี้เฉยเลยกฎหมายเขียนชัดนะผมว่ากฎหมายเขียนชัดนะว่าไม่ใช้กับกรณีของคดีทางอาญาคดีความเพราะงั้นเนี่ยถ้าตำรวจไปขอก็ต้องได้โดยไวถ้าการที่คุณไม่ให้นี่แปลว่าคุณเลือกเฉพาะลูกค้าที่เจ้าหน้าที่ธนาคารมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าเพราะยังไม่ลืมนะครับว่าหนึ่งในจำเลยของ
อืม อืม
Forex สาม ดี เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารธนาคารสีนั่นแหละเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าทำให้คุณทำอะไรทุกก็มันก็ล่าช้าไปหมดธนาคารต้องดีแคลร์ตัวเองมาว่าผมบริสุทธิ์ผมเป็นคนกลางแต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากเนาะ
ครับ อืม นะ ครับ
เพราะลูกจ้างตัวเองก็โดนจับไปด้วยอืม
<chuckles> ครับ
อย่ามาอ้าง พี ดี พี เอ พอมาอ้างแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมผมมาสงสาร ดี เอส ไอ เลย
เออถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นเอาเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกันแล้วในมุมของทนายทนายคิดว่าทำไมกรณีของดีเจแมนกับคุณใบเตยมันช้าจังเลยอะฮะถ้าอย่างนั้น
มันไม่ควรช้าด้วยเหตุผลที่ว่าไปติดที่ธนาคารอ้าง พี ดี พี เอ ไง
อืม
คือ statement เนี่ยมันอยู่ในระบบอยู่แล้วคุณก็แค่ส่ง report มาให้เขาถึงแม้ว่ายอดมันจะเยอะมันจะนานอะไรไงมันก็ทำได้และคดีที่เป็นคดีขนาดนี้ยิ่งคุณทำแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้ผู้เสียหายอย่างพวกผมเนี่ยสงสัยว่าเพราะว่า
ครับ อา
มีจำเลยคนหนึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารสาขาใหญ่ๆหรือเปล่าคุณก็เลยมาอ้างนู่นอ้างนี่เพราะคุณจะช่วยคนที่คุณรู้จักหรือเปล่า
ครับ อืม อืมอืมอืม
อันเนี้ยคุณ ทำแบบเนี้ยเนี่ยผมในฐานะลูกค้านะผมมีบัญชีกับทุกธนาคารอ่ะผมเสียใจมากแทนที่คุณจะแบบออกมาช่วยประชาชนอย่าลืมนะว่ามีผู้เสียหาย
ครับ
สองพันห้าร้อย ล้านบาทแล้วหนึ่งในกระบวนการถอนฝากโอนเงินเนี่ยมีระดับผู้จัดการธนาคารเข้ามาเอี่ยวด้วยผมว่าเรื่องนี้ไม่ไม่แฟร์กับพวกผมอย่างมาก
ครับ อืม
คุณกำลังสร้างภาระให้กับเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาหน้าที่คุณน่ะตำรวจ ดี เอส ไอ เขาเรียกคุณก็ให้ให้ไปเถอะเพราะเขามีอำนาจตามปวิอาญาในการยึดอายัดวัตถุพยานจะให้เขาไปอายัดเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารหรือไงล่ะถ้าคุณบอกผมไวกว่านี้นะผมจะได้พาผู้เสียหายเนี่ยเอาไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาสักแค่ห้าร้อยคนก็พอไปขอดี
ครับ ครับ
เอส ไอ เนี่ยไปอายัดเซิร์ฟเวอร์มาเลยไปจะได้ไวขึ้นเขามีอำนาจตามกฎหมายนะเขามีอำนาจตามกฎหมายนะแล้วการที่คุณไม่ให้วัตถุพยานเขาเนี่ย
อืม อืม
ระวังมีปัญหานะอันนี้ผมไม่ยอมนะคดีนี้มันล่าช้ามาตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้วอ่ะมัน
ครับ โอ้โฮ
มันสามปีแล้วนะครับสามปีแล้วเนี่ย
ครับ
บางคนยังไปไม่ถึงศาลเลย
อืม อืม ๆ ๆ อะอันนั้น
ไอ้ที่เห็นผู้เสียหายเงียบๆเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เดือดร้อนแต่เพราะว่าบางคนเขาก็มีหน้ามีตาไม่ได้แพ้คนที่โดนจับอยู่ณปัจจุบัน
ครับ ครับ
หรือบางคนเขาก็เสียชีวิตไปแล้วจากการคิดสั้น
อืม อืม อือ ๆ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  อะ อันนั้นคือกรณีที่ล่าช้าของคุณ เอ่อ ใบเตย หรือว่าดีเจแมน อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่ว่ากรณีคุณพิ้งกี้เนี่ยที่ได้รับการประกันตัวออกมา ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานนักข่าวก็ไปดักรอ อยากจะสัมภาษณ์คุณพิ้งกี้นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรนะครับ ฝั่งของทนายและฝั่งของผู้เสียหายได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ไหมฮะ ว่ามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
เราก็มองว่าโอ้โห ส่วนหนึ่งนะเราถ้าเอาแบบชาวบ้านที่เขาสะท้อนปัญหามาบอกเขาไม่รู้หรอกว่าการได้ประกันตัวเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขตามกฎหมายอะไรแต่เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะเขารู้สึกอย่างนี้นะครับคือนี่คือความรู้สึกของผู้เสียหาย
อือ ๆ ๆ อืม
หลายหลายพันคนน่ะที่เขาเสียหายอยู่นะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ความยุติธรรมบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกเลยบอกโห
ครับ
ได้ไปเป็นหมื่นคืนมาห้าบาทอย่างเงี้ยโอ้โหเราฟังเราก็สะเทือนใจนะสะเทือนมากอ่ะแต่อันนึงครับตามกฎหมายแล้วเนี่ยตามเรื่องของขั้นตอนการประกันไม่ให้ประกันเนี่ยเป็นดุลยพินิจของศาลท่านท่านก็จะดูมันท่านก็จะมีหลักเกณฑ์นะนะก็คือข้อหาคดีอะไรมีพฤติการยุ่งเหยิงกับหลักฐานไหมหลบหนีหรือเปล่า
อืม ครับ อืม อืม
เป็นต้นนะครับหลักๆเลยแต่มุมนึงนะผมถ้าในในมุมของนักกฎหมายนะเราก็มองว่าเออเหตุผลที่ศาลท่านน่าจะให้ประกันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพิงกี้เนี่ยในตอนที่มีการยื่นตรวจพยานหลักฐานกันเนี่ยในแนวทางการต่อสู้คดีเนี่ยพิงกี้สาวิกาเนี่ยยื่นบัญชีพยานมาประมาณแค่แปดปากแค่นั้นเองแปดปากตัวนี้เนี่ยเป็นปากสำคัญในการพยายามจะบอกว่าเอามาให้ศาลดูว่าแปดคนนี้เนี่ยมันยืนยันได้ว่าพิงกี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการชักชวนคนมาร่วมลงทุน
ครับ
Forex สาม ดี แล้วก็คงจะเอาประเด็นแปดปากตรงนี้มาใช้ในการประกอบการยื่นขอประกันตัวโดยเพิ่มวงเงินขึ้นมาเป็นห้าล้านบาท
อืม อืม
เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ศาลท่านให้ประกันตัวออกมาโดยไม่ต้องติดกำไล
ครับ
อี เอ็ม ก็ได้
อื
แต่แต่มุมนึงแต่มุมนึงก็คดีมันก็สามปีแล้วเนาะ
มอือ ๆ ครับ
สามปีแล้วอ่ะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยอันนี้ยังอยู่ในนัดการตรวจพยานหลักฐานอยู่เลยยังไปไม่ถึงการสืบพยานเลย
อืม
ในการที่ตอนแรกนะที่มีการคุยกับทางเจ้าหน้าที่
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ยก็ยังมองว่าทางทีมทนายของฝั่งจำเลยของผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการ
ครับ
Forex สาม ดี เนี่ยอาจจะใช้วิธีการประวิงเวลาด้วยซ้ำนะ
เออ
คือการประวิงเวลาที่ว่าเนี่ยเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าในชั้น ดี เอส ไอ เนี่ยก็ยื่นขอเลื่อนขอเลื่อนขอเลื่อนเลื่อนจนกระทั่งหนีอ่ะ
อืม ครับ
เลื่อนจนหนีอ่ะ
อืม
เลื่อนจนหนีอ่ะแล้วก็พอไปถึงชั้นศาลปุ๊บเนี่ยมีการประเมินว่าทีมทนายอาจจะใช้วิธีการซักค้านพยานผู้เสียหาย เก้าพันแปดร้อย กว่าปากด้วย
อุ๊ย โอ้โฮ เกือบ หมื่น แล้วครับ
คือเวลาที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยเออผมจำได้ว่าเจ้าที่รัฐบางท่านบอกว่าประมาณ เก้าพัน กว่าคนแต่จริงๆมันคือ เก้าพันแปดร้อย กว่าๆจากยอดการลงทะเบียนผู้เสียหายมา
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆแต่มาลงทะเบียนจริงเนี่ยแค่
อืม
เก้าพันแปดร้อย จริงๆแล้วขาดอีกร้อยกว่าๆจะสองจะหมื่นหนึ่งแล้วนะ
ครับใช่
เพราะงั้นผู้เสียหาย Forex ทรี ดี เนี่ยเยอะมาก
อืม
เยอะมากเยอะมากทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ พอคดีมันล่าช้าแบบนี้เนี่ย มันก็สะท้อนกระบวนการยุติธรรมหลายๆอย่างนะว่าเออแล้วถ้าเกิดเราเสียหายในคดีแชร์ลูกโซ่สักวงหนึ่ง
ครับ เออ
โอ้สามปียังสามปียังยังไม่ถึงศาลทุกคนเลยอ่ะ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ย ถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วประเทศไทยมีกลไกที่มันช้าแบบเนี้ย
อืม
ความยุติธรรมมันจะวัดจากอะไรมันเลยมีบางคำคำบางคำที่มันจะบอกว่าความ
อืม
ความล่าช้าคือความอยุติธรรมอย่างหนึ่งคือวันนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ของสังคมไทยว่า
อ๋อ
มันมันถามว่ามันไวกว่าสมัยก่อนไหมอ่ะถ้าเทียบกับสักเมื่อยี่สิบปีก่อนโอ้โหเนี่ยอันนี้คือ ห้าจี แล้วมันไวจริงๆครับแต่มันก็ยังช้าอยู่ดี
ครับ อืม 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 ที ทีนี้ เอ่อ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องคุณพิ้งกี้แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้สังคมก็สงสัยเยอะ โอเค กรณีของคุณพิ้งกี้เนี่ย เสียงในสังคมก็แตก เหมือนอย่างที่เราคุยกันนะครับ คนที่คิดแบบทนายก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ว่า เออ ไม่เห็นใจผู้เสียหายบ้างเหรอ มีตั้งกี่คนเนี่ย แต่อีก อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เห็นใจคุณพิ้งกี้เหมือนกันว่า เอ้า คุณพิ้งกี้ก็อาจจะเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน ศาลยังไม่ได้ตัดสิน ทนายฮะ ตอนนี้สังคมตั้งคำถามอีกอันหนึ่งก็คือว่าทำไมดาราที่เกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี เป็นผู้เสียหายกันหมดเลยฮะทนาย
ในตอนที่มีการแรกเริ่มเดิมเดิมดำเนินคดีเนี่ย ก็ไม่เห็นพิ้งกี้สาวิกามาแจ้งความนะ
ครับ
ก็แล้วก็ไม่เคยเห็นเป่าประกาศว่าฉันโดนหลอก
อืม
ไม่เห็นเป่าประกาศมีแต่นิ่งๆพอผู้เสียหายมาแจ้งก็นิ่งๆแล้วก็มีการขู่ผ่าน
อืม
Facebook ของเขาอะทางโซเชียลของเขาว่าจะฟ้องคนที่มาเอาภาพเขาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เห็นมีจุดเชื่อมโยงเลยว่าเขาเป็นผู้เสียหายที่ที่เรารู้สึกได้คือการเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะในทางกฎหมายเนี่ยแปลว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดคุณไม่ใช่ผู้เสียหายทางนิตินัย
อืม ครับ อืม
คำว่าผู้เสียหายทางนิตินัยเนี่ย มันหมายถึงว่าไม่เกี่ยวข้องเลย
ครับ
เสียล้วนๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดเลยแม้แต่น้อยถ้ามีแม้แต่บางส่วนไม่นับนะครับ
อืม
แล้วที่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าอัยการไทยท่านเนี่ยทำคดีนี้อย่างเต็มที่ คุณพิ้งกี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็หลุดลอดสายตาไปหลุดลอดสายตาจาก
ครับ
ดี เอส ไอ ไปไม่รู้ว่าหลุดลอดได้ด้วย แหเรามันถ่างแหเรามันกว้าง ก็เลยจับไม่เจอหรือว่ายังไงไม่ทราบแต่พอไปถึงการกลั่นกรองรอบที่สองของทางท่านอัยการท่านอัยการ
ครับ ครับ
ก็ให้ความยุติธรรมกับผู้เสียหายหลายหลายหลายคนนะก็เลยแนะนำมาที่ ดี เอส ไอ ว่า ให้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหลายๆคนแต่ส่วนหนึ่งนะครับที่น่าจับตาดูก็คือตัวท่านผอ.
ครับ
คดีเศรษฐกิจท่านใหม่ที่ท่านย้ายเข้ามาเนี่ยท่านพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ในเดือนนี้นะครับจะครบวาระหนึ่งปี
ครับ
ที่กองเศรษฐกิจท่านย้ายมาประจำการ
อืม
ครบหนึ่งปีที่คุณพิงคือบางครั้งเราดูในข่าวเราเห็นผิวเผินนะว่าประกันตัวแต่จริงๆแล้วการแจ้งข้อหาการพิจารณาดำเนินคดีคุณพิงกี้เนี่ยเดือนธันวาที่เรากำลังอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือช่วงที่เขาตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีคุณพิงกี้นะเพราะงั้นถ้าเราย้อนกลับไปที่ว่า
ครับ
ดี เอส ไอ ดำเนินคดีปุ๊บ กว่าจะมาถึงขั้นตอนถึงศาล แล้วก็ปรากฏได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
มันนานไปไหม เอาระยะเวลาแค่ตรงนี้
เออมันกินเวลา อืม
รอบมันเนี่ยเอาแค่ตรงเนี้ยยังไม่ถึงการสืบพยานเลยหนึ่งปีละผ่านไป
ครับ หนึ่ง ปีอืมๆ
เพอเพอเพอปีหน้าไปเดี๋ยวผอ.กองท่านก็ย้ายไปอีกผมก็เสียดายท่านมากเลย
ๆ
ผมอยากให้มันเสร็จทุกอย่างในตอนที่ท่านยังอยู่ผมกลัวคนอื่นมาแล้วจะไม่เหมือนท่านน่ะ
<laughs> ครับ เออ อะ ทีนี้จากการที่ทนายได้พูดคุยกับผู้เสียหายเรื่อยๆเนี่ย เอาผมถามตรงๆนะ ด้วยความล่าช้าอย่างที่ทนายเล่าให้ฟังเนี่ย เอ่อ ทุกวันนี้ ผู้เสียหายเขายังมีหวังไหมฮะ มีหวังกับการได้เงินคืนไหม
คือถามว่ามีหวังไหมเราต้องไปดูที่ความหวังว่าความหวังเราอยู่ตรงไหนความหวังเราอยู่อยู่ตรงที่ปปงอายัดทรัพย์สินไว้
ครับ อืม
คือตอนแรกที่มีการแถลงข่าวนะครับอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะตอนแถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบที่ ดี เอส ไอ อายัดมาเนี่ยมันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
ครับ
ตัวเลขกลมๆนะต่อมาปรากฏว่าพอส่งไปส่งมาส่งไปถึงปปงเสร็จปุ๊บมูลค่าเหลือประมาณสี่ร้อยกว่าล้าน
อา
มันลดไปเยอะเหมือนกันเนาะอันเนี้ย
ครับ
พยายามไปถามแต่ละหน่วยงานก็คำตอบในการอธิบายไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม
ถามว่าติดใจไหมก็ติดใจแหละก็ติดใจแหละไม่เพราะว่าช่วงนึงเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าทางเครือข่ายเราเนี่ยก็ไปตามที่ปปงเลยอ่ะปปงอธิบายว่าไงทำไมจากแถลงข่าว หนึ่งพันสองร้อย มันเหลือแค่ประมาณสี่ร้อยกว่า
ครับ
ก็บอกว่าบางเขาก็บอกบางทีกระเป๋ามันราคาลงอ่ะอันนี้เราก็พอรับได้หรือเขาตีราคามูลค่าทรัพย์สินถูกลงมาอ่ะเราก็พอรับได้
ครับ
แต่อย่าให้ติดใจเยอะกว่านี้
อืม
เรื่อง
<laughs>
เพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการเอาทรัพย์สินก้อนนี้มาเฉลี่ยคืนผู้เสียหาย
อืม
การที่เรามีสี่ร้อยกว่าล้านอยู่ในมือของเจ้าที่ของรัฐอันนี้ต้องอันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งแม้วันนี้จะพูดอย่างนี้แต่ก็ชื่นชมการทำงานแบบบูรณาการครั้งใหม่ครั้งใหญ่ของ ดี เอส ไอ เป็นครั้งแรกนะที่เราอายัดทรัพย์ได้เยอะขนาดนี้ในคดีแชร์ลูกโซ่ไปย้อนดูในประวัติศาสตร์ได้เลยเราไม่เคยมีครั้งไหนที่อายัดได้เยอะขนาดนี้และการที่อายัดได้เยอะขนาดนี้นั่นแปลว่าผู้เสียหายยังไงทุกคนได้รับการเยียวยาแน่นอน
ครับ อาใช่ ใช่ อืม อืม
แต่จะเป็น
แต่
อีกกี่ปีข้างหน้า
จะมากน้อย อา
ผมไม่ได้มองมากน้อยหรอกผมรู้อย่างหนึ่งว่าเฟอร์รารี่ที่อายัดไว้ราคามันลงเรื่อยๆแบรนด์เนมมันลงเรื่อยๆกระเป๋าหรูหลุยส์วิตตองอะไรที่มันเปิดห้องแอร์ให้แช่ไว้มันลงเรื่อยๆเผลอๆมันจะขึ้นราด้วยไม่รู้เก็บรักษาของกลางกันยังไง
เออ ครับ ครับ
แต่อะไรเนี่ยตรงนี้ที่กลัว
<chuckles>
ด้วยความที่ว่าพอระยะเวลาในการพิจารณามันนานเนี่ย
ครับ
พอมันนานเนี่ยเราก็กลัวว่าพอไปถึงจุดหนึ่ง
อืม
สมมุติว่าระยะเวลาในการทำตั้งแต่การแจ้งความไปจนถึงศาลสูงตัดสินสมมุติว่ามันสิบปี
ครับ อืม
มูลค่าสี่ร้อยกว่าล้านมันจะลงอีกไหม
นั่นน่ะสิครับ อืม ถ้าอย่างงั้นแปลว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การเฉลี่ยคืนคือต้องรอให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อน แล้วการเฉลี่ยคืนเนี่ยถึงจะเริ่มต้นขึ้นได้ถูกไหมครับ แล้วทีนี้การเฉลี่ยคืนมันจะเป็นยังไงครับทนาย
ใช่ครับ
ณ ณ วันข้างหน้าที่ยังไม่รู้มาถึงเมื่อไหร่
เขาก็ต้องเฉลี่ยแบบ แบบ เท่ากันอะ ไม่ว่าคุณจะโดนมากโดนน้อยมันเฉลี่ยแบบเท่ากันมันไม่ได้มีกฎหมายบอกว่าไอ้คุณโดนสิบล้านกับคนโดนหนึ่งล้านมันจะได้ต่างกันตามเลเวลการลงทุนมันไม่ใช่มันก็ต้องเฉลี่ยไปในระนาบเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ผู้เสียหายจะได้เงินคืนบ้าง
อืม เออ
เพราะงั้นวันนี้นะครับทุกคนที่เป็นผู้เสียหายผมบอกอย่างหนึ่งยังไง ยังไงได้คืนแน่นอนแต่จะได้คืน
ครับ
สัดส่วนเท่าไหร่เท่านั้นเองคือตอนแรกเนี่ยที่
อืม
ดี เอส ไอ อายัดไว้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านผู้เสียหายมาแจ้งแค่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหมือนกันนะไอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านเอง
ครับ
ยังมีกำไรเหลือตั้งร้อยล้าน
อือๆๆ
แต่ต่อมาพอมันมีข่าวว่า
อืม
ซี อี โอ อภิรักษ์กฎที่โดนจับหลังจากนั้นแหละครับแห่มาเพิ่มอีก หนึ่งพัน ห้าร้อย ล้าน
ครับ
มาบวกเพิ่มขึ้นไปเพราะว่า แต่อันนึงนะผมอยากสะท้อนให้เห็นว่าแชร์ลูกโซ่วงไหนก็แล้วแต่พอหัวหน้าวงโดนจับเนี่ยความน่าเชื่อถือจะลดลงทันที
อืม ครับ
แล้วคนเราก็จะเริ่มตาสว่างมากขึ้น แต่กระบวนการในการตาสว่างของเราเนี่ยมันมันช้าไปนิดนึงแต่ผมไม่ว่าหรอกบางคนมีความเชื่อความศรัทธาแล้วก็อย่างหนึ่งนะเชื่อไหมครับว่า
ใช่ๆ
ซี อี โอ นี่ยังมีหน้ามาพูดนะว่ากำลังติดต่อโบรกเกอร์ต่างประเทศหาเงินมาคืนให้
<chuckles>
ยังมีหน้าพูดอีก
ครับ อ
แต่วิแต่ว่าโบรกเกอร์ชื่ออะไรยังไง
ื ม
ดี เอส ไอ ก็ขอนะเอางี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องไปทำเองหรอก ดี เอส ไอ จะไปทำให้ก็ไม่ยอมให้ข้อมูลต่อ เอามาเป็น choice ในการต่อรองนั่นแสดงให้เห็นว่าเงินที่โกงผู้เสียหายไปเนี่ย
อืม ครับ
มันมีการยักย้ายไปที่ต่างประเทศซึ่งน่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์
อืม
นี่ชี้พิกัดไปตรงนั้นเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันยังมีทรัพย์สินในต่างประเทศซึ่งกฎหมายประเทศไทยไปไม่ถึง
อา ครับ
ไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่น่าสนใจเราจะเห็นได้ว่ากระบวนการของ แชร์ลูกโซ่ทุกวงยิ่งเป็นผมเรียกว่า Forex ถ้าถ้าเราเทียบว่าแชร์แม่มณีเนี่ยเป็นแชร์
ครับ
local
เออ
Forex ทรี ดี นี่คือแชร์นานาชาตินะเป็นแชร์อินเตอร์คือเอาเงิน
<chuckles>
เอาเงินที่ได้เนี่ยไปที่ต่างประเทศไอ้แม่มณีเนี่ยมันยังแค่เปิดร้านทองเก๊อยู่ชั้นสองหลอกคนมาเล่นแชร์
ครับ อืม ครับ
นี่คือความแตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถามว่าวันนี้เราต้องการอะไรเราต้องการความรวดเร็ว
อือ ๆ ๆ
เราต้องการความรวดเร็วในการพิจารณาทุกกระบวนการเลยเพื่อให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเด็ดขาดในอาชญากรรมทางเศรษฐกิจอาชญากรรมที่เป็นแชร์ลูกโซ่ถ้ามาอยู่ประเทศไทยต้องอยู่ไม่ได้
ครับอืม
ไม่ใช่ว่าพอมาอยู่ประเทศไทยปุ๊บเห็นมีช่องว่างปุ๊บโอ้โหฉันนี่ฉันนี่พร้อมจะหอบไปต่างประเทศทันทีเนี่ยมันไม่ใช
<chuckles> เออ
่
ครับ ครับ เอ๊ะ ทนายครับ ตอน เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ย มีเพจดังเขาเคยรวบรวมมาว่าผู้เสียหายจริงๆเนี่ยไม่ใช่มีแค่นี้นะ ไม่ได้มีแค่ เก้าพัน หมื่นหนึ่ง แต่ว่ามีอาจจะถึงประมาณ ห้าหกหมื่น เลย เนี่ย ใน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มี มีใครมาพูดคุยกับทนายหรือมาบอกทนายเพิ่มเติมไหมครับว่าฉันก็เสียหายจาก Forex ทรี ดี เหมือนกัน
ผู้เสียหายจะแบ่งออกเป็นสองกรณีกรณีแรกก็คือผู้เสียหายที่ลงทุนไปแล้วได้เงินกลับมาเกินกว่าที่ลงทุนแล้วแต่เงินต้นยังอยู่ในระบบและถอนออกมาไม่ได้กรณีอย่างนี้เนี่ยทางกฎหมายเนี่ยยังไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะว่าพอเอามาหักกบลบหนี้แล้วคุณยังมีกำไรแต่เพียงแต่คุณไม่ได้เอาเงินอ่ะคุณต้องไปฟ้องส่วนแพ่งผิดสัญญาส่วนแพ่งเอากับบริษัทเขากับอภิรักษ์กฎที่เอากับส่วนที่สองลงไปแล้วได้ปันผลมาแล้วแต่ยังไม่ถึงเงินต้นเฉพาะเฉพาะความต่างระหว่างเงินต้นกับที่ได้กลับมาเหลือเท่าไหร่นั่นแหละครับคือความเสียหายที่แท้จริงอย่างนี้ถึงจะมาเป็นหนึ่งใน
ครับ อ๋อ อาไม่ขาดทุน อืม ครับ อืม ครับ อืม
เก้าพันแปดร้อย กว่าคนได้
อ๋อ
ส่วนที่ว่า ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คนเนี่ยมันเป็น account ที่อยู่ในระบบเซิร์ฟเวอร์
อ๋อ อ้อ ๆ ๆ ๆ
คือเซิร์ฟเวอร์ที่ยึดมาเนี่ยมันมี account หนึ่ง account ก็ลงทุนอย่างต่ำ ห้าหมื่น ไงแต่บางอันอาจจะมีมากกว่านั้นเขาก็เลยตีว่ามีคนที่เข้ามาเล่นในวงนี้ประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น กว่าคนแล้วลองเอา
อืม
ห้าหมื่น กว่า ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น ไอ ดี เนี่ยคูณได้ ห้าหมื่น บาทขั้นต่ำไปก็จะเห็นยอดเงินหมุนเวียนในระบบที่เปิดมาสองปีว่ามีประมาณเท่าไหร่เพราะงั้นจึงไม่ได้เกินความเป็นจริงที่ว่าวงวงนี้ประมาณ
อืม
สองหมื่น ล้าน
ครับ อืม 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 อ่ะ ทีนี้อีกหนึ่งคนที่วันนี้มีข่าวออกมาก็คือคุณกระทิงขุนณรงค์นะฮะ ในมุมของทนายรณรงค์ว่ายังไง เพราะว่าคุณกระทิงก็บอกว่าผมไม่ได้ชักชวนใครต่อ ไม่ได้ไปชักชวนพี่โตศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้ไปชักชวนเพื่อนนักแสดง แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คนก็ชี้เป้าไปแล้วว่าเฮ้ยกระทิงเป็นแม่ขายหรือเปล่า อ่ะ ในมุมทนายทนายว่าไงฮะ
ประเด็นที่น่าสนใจคือคำว่าชักชวนตามพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนที่บอกห้ามโฆษณาชักชวนให้คนมาร่วมลงทุนเนี่ยกรณีที่ว่าเออผมเล่นอยู่แล้วก็พี่โตมาถามเองแล้วก็ให้
ครับ
ไอ ดี พี่โตไปกรณีแบบนี้เนี่ยศาลมองว่าไงมันไม่มีแนวฎีกานะ
อืม มันจะมองว่าชวนไหมหรือเปล่า
แต่การ แต่การที่ว่า แต่การที่ว่า ดี เอส ไอ จะไปตัดจะไปตัดเรื่องนี้เลยแล้วไม่ส่งไปอัยการแล้วไม่ส่งไปศาลมันก็ดูจะไม่ค่อยยุติธรรมเพราะว่าคุณกระทิงได้กำไรคือเป็นกลุ่มแรกที่ได้กำไรเกินกว่าเงินต้น
ครับ อืม ครับ อืม อื
อันนี้ต่างหากที่น่าสนใจคือถ้าคุณกระทิงไม่ได้มีคนมาต่อท้ายผมว่าเขาก็เป็นเหยื่อ
อ ๆ ๆ ๆๆ
อาจจะเป็นคนหนึ่งที่อายจากการลงทุนแต่ในมุมหนึ่ง
อืม
ทุกคนที่คิดว่าตัวเองเสียหายควรต้องออกมาแจ้งความร้องทุกข์ไม่ใช่ว่าตัวเองได้กำไรจากเงินที่ไปหลอกคนอื่นมาแล้วก็ตัวเองก็นิ่งกันหมด
อา ครับ ครับ อืม ถ้าเอาอย่างนี้แล้วกัน คือ คือตอนนี้ประชาชนก็จดจ้องเยอะ โดยเฉพาะคนที่เป็นดารานักแสดง อันนี้เรายังไม่ได้ปรักปรำใครนะฮะ แต่ว่าถ้าท้ายที่สุดเนี่ย คือมันมีคนค่อนแคะหรือว่าค่อนขอดเอาไว้แล้วอ่ะ คุณ เอ่อ ทนายรณรงค์ว่า เออ เดี๋ยวสุดท้ายอ่ะ ดาราก็รอดหมดแหละ เราไม่ได้บอกพูดชื่อใครนะฮะ แต่เขาบอกดาราก็รอดหมดแหละ ถ้าท้ายที่สุดแล้วมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ในมุมทนาย ทนายคิดว่ายังไงฮะ
การถ้าคืออย่างนี้จะเป็นดาราไม่เป็นดาราแล้วรอดไม่รอดไม่เกี่ยวกันอยู่ที่ว่าพยานหลักฐานไปถึงแค่ไหนเจ้าหน้าที่ทำคดีแค่ไหนเจ้าหน้าที่อธิบายกับสังคมได้ขนาดไหนอย่างเช่นถ้าบอกว่าสั่งไม่ฟ้องคนนี้
อา ครับ
เพราะอะไรสังคมผู้เสียหายต้องการคำตอบ
อืม อืม
ว่าเพราะอะไรไม่ได้เหตุผลว่าเฮ้ยสั่งไม่ฟ้องแล้วจบเราต้องการคำอธิบายว่าที่เขาไม่ผิดเพราะอะไรเพื่อจะได้เอาคำวินิจฉัยของเขาตัวนี้เป็นบรรทัดฐานกับคดีอื่นๆด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ เออ อือ ๆ ๆ
ความเห็นของเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนของ
ครับ
ดี เอส ไอ อาจไม่ตรงกับศาลอาจไม่ตรงกับอัยการเพราะงั้นอะไรก็ตามที่
อืม
ดี เอส ไอ ไปตัดสินว่าผิดไม่ผิด ขอให้ทางอัยการท่านพิจารณาให้อีกชั้นหนึ่งว่าผิดหรือไม่ผิดด้วย
อืม
เพราะถ้าเกิดอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ครับ
ผมเนี่ยไปฟ้องเองไม่ได้เพราะผมไม่ได้มีอำนาจเข้าถึงข้อมูลขนาด
อืม
ดี เอส ไอ คือถ้าทนายความเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้เหมือนกับ ดี เอส ไอ เหมือนกับตำรวจเนี่ย
ครับ
เราคงทำไปแล้วอะฮะคงไม่ไปนั่งรอว่าโอ้โหสามปีไม่ถึงไหนเลยเราคงไปแบบถ้าเป็นแบบต่างประเทศแล้วไปจ้างนักสืบเอกชนมาสืบเอ้ยเข้าข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ได้ทนายเอาไปยื่นฟ้องเลยไม่ต้องรออัยการแล้ว
เออ ครับ
ถ้าเราเป็นอย่างนั้นน่ะ เราคงไม่ต้องมานั่งร้องแรกกระเชิญผ่านสื่อมวลชนเราไป
เออทำไปแล้วนะ
ทำไปแล้วไม่มีใครมาว่าเลยว่าคดีช้าเพราะทำเองแล้วไม่ต้องมานั่งรอราชการที่แบบเดินคือส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับ
อืม อืม ครับ
ราชการจะเป็นกลไกไหนก็ตามมันจะเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างช้าเหมือนจะเป็นเหมือนเต่าอะเต่ามันก็เดินไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
แต่มันจะถึงเส้นชัย
เออ ครับ ครับ โอเค อ้าว ทนายรณรงค์ ท้ายที่สุดแล้วอยากให้ฝากนิดนึงว่าคดีนี้หลังจากนี้ต้องจับตามองอะไรต่อครับ หลังจากที่คุณพิ้งกี้ได้รับการประกันตัวออกมา
หลังจากนี้นะครับต้องจับตาดูตัวพี่ชายกับแม่คุณพิ้งกี้ผมจะบอกว่าการที่เขาประกันตัวเฉพาะคุณพิ้งกี้มาเนี่ยมันต้องมีสาเหตุบางอย่างมาเพราะว่า
อืม
ทางพี่ชายกับแม่เนี่ยเขามีชื่อในบริษัทไงมีเงินเข้าออกในบริษัทแต่คุณพิ้งกี้ไม่มีชื่อในนั้นแต่มันมีเงินพันกันอยู่
อืม
ไอ้ตรงนี้นี่แหละครับ
ครับ
ผมกำลังคิดว่าถ้าเขาจะต้องสู้คดีเขาอาจจะสู้ในแนวที่ว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นเลย ญาติๆเอาเงินมาวิ่งเข้าบัญชีเองเขาไม่ได้เป็นคนดำเนินการผมเดานะ
ครับ
ผมพยากรณ์
อะฮะ
ผมคาดการณ์
ครับ
และผมเชื่อว่ายิ่งได้ประกันตัวออกมาเนี่ย อาจจะมีการซักค้านพยาน เก้าพันแปดร้อย กว่าคนก็ได้เพื่อให้คดีมันช้าไปอีกยิ่งคดีช้าตัวเองอยู่นอกคุกเนี่ยตัวเองไม่เดือดร้อนส่วนคนที่อยู่ข้างในคุกก็ช้าไป
อืม ครับ
เผลอๆเนี่ยพยานแปดปากอาจจะมีเพิ่มมาอีกเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนเวลามาถ่วงแล้ว
อืม ครับ
แต่ในมุมนึงอยากให้ทุกอย่างมันไวมันชัดเจนมันยุติธรรม ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้บางครั้งการจะตัดสินคนว่าผิดหรือถูกเนี่ยอาจจะดูแค่ว่าเงินวิ่งไปทางนั้นเจตนามีไม่มี
ครับ อืม อืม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 อ่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับสำหรับคดีนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ